ว่าส่งปนี้แล้ว อันนี้
วิธีเก็บเห็ดนางฟ้านะครับ
ภูเก็ตนั่น
ยังใส่ชุดนอนอยู่เลยคนเก็บนะครับ
ไม่ทันแล้วครับวันนี้ครับ ตั้งแต่หัวเช้าเลยนะ
ดูปริมาณเห็ดนะครับ
ภูเก็ตนั้นส่งขึ้นควนขุนนี่ ส่งกับควนขุนนี่ ภูเก็ตก็รับเนี้ยนะ
เก็บเลย เก็บเลย เก็บเลย
ไอ้นั่นเลยเก็บไปแล้ว
ดู เต็มพักเลยแล้ว โอ้โห เป็น 2-3 เดือนเนาะ เก็บได้
นี่เลยหมอโน้ตที่เก็บเองมันผลได้แล้วนี่
เพื่อการยืดอายุใช่ไหม น้องไม่ต้องไปเลย แต่เก็บไว้เดี๋ยวนี้แหละกันเนาะ
แต่แกเรียกว่ามาโบกหน้าลาวนะ
ช่วยละ เดี๋ยวไปแล้ว เนี่ย อย่างไร
แบนเลย
โอ้ย ทีนี้แบนเลยได้ลูกก็คือ
ตอนแรกนัดแม่ค้าว่าเดี๋ยวจะส่งให้ทียังกันค่ะ สวัสดีไม่ส่งแล้วขอทีเดียว
เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะพบกับวิธีการรดน้ำนะครับ